รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ กินของทอดให้ปลอดภัยมีวิธีการอย่างไรวันนี้คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ โรควิตกกังวล เกิดได้จากสาเหตุอะไรบ้างถ้าปล่อยไว้มีความรุนแรงแค่ไหน รวมถึงวิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮีสนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดยเซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า 45 ปี
รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่องฝีดาษวานร ขณะนี้ประเทศเรา มีผู้ป่วยฝีดาษวานร ยังเป็นหลักหน่วยอยู่แต่ก็ทราบว่าในคนหลังๆนี้เป็นการติดภายในประเทศอันนี้แสดงให้เห็นว่าโรคนี้เนี่ยได้แพร่ระบาดอยู่ ในประเทศไทยแล้ว ไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้ติดต่อคนต่างชาติก็ติดได้ เพราะฉะนั้นโอกาสติดสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ โรคนี้ แบ่งออกเป็น2ชนิดใหญ่ๆคือชนิดที่1และที่2ชนิดที่1นี้องค์การอนามัยโลกแบ่ง จากการติดที่คองโก คือแอฟริกาตะวันออกซึ่งมีโอกาสป่วยตาย สูงเป็น10เท่ากับ ชนิดที่2ซึ่งเป็นการติดจากแอฟริกาตะวันตกก็ถือว่าโชคดีประเทศไทยมีการระบาดขนาดนี้ทั่วโลกขณะนี้เนี่ย เป็นการระบาดของ ชนิดที่2แล้วชนิดที่2ก็แบ่งเป็น 2A และ 2B อาการก็ตั้งแต่เรื่องมาถ้าไปสัมผัสกันอย่างใกล้ชิด เช่น กอดจูบหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กันด้วยเนี่ย มันใกล้ชิดมาก แล้วไปสัมผัสได้ เชื้อโรคที่มาจาก แผลตุ่มหนอง โรคนี้เนี่ยจะเริ่มจากอาการที่คืออาการไข้หนาวสั่น ปวดหัวเจ็บคอปวดหลังปวดกล้ามเนื้ออ่อนเพลีย ซึมเศร้าคือไม่อยากไปไหนอ่ะมันอ่อนเพลียมากก็ จับเจ้าซึมเศร้าอยู่ที่นั่นไม่ไปไหน แล้วหลังจากนั้นผื่นก็จะออกประมาณสัก 2-3 วันผื่นก็จะออก ในกลุ่ม2นี่ส่วนใหญ่จะ ออกที่อวัยวะเพศที่มีเพศสัมพันธ์ หรือบางทีถ้าเป็นกลุ่มอื่นก็จะออกที่หน้าก่อน แล้วไปที่ลำตัว แล้วไปที่แขนขาแล้วไปที่ฝ่ามือโรคนี้เนี่ยภายใน 2-4 สัปดาห์ ก็จะหายเองโอกาสที่จะตายเนี่ย น้อยมากนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่าน ดูแลตัวเองดีๆนะฮะ ช่วงนี้มีโรคต่างๆมากมาย ที่เกิดจากการที่มีพฤติกรรม ใกล้ชิด แล้วก็พฤติกรรมที่ จะสังสรรค์ หรือว่า ไปอยู่ในที่แออัดยัดเยียดก็ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองดีๆนะครับ ขอให้ปลอดโรคฝีดาษกันทุกท่านทุกคน โชคดีครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์ สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบทานของทอดๆนะคะ คุณหมอพรเทพบอกว่าทานของทอดให้ปลอดภัยมีเคล็ดลับมาฝากจะเป็นอย่างไรนั้นไปพูดคุยกับคุณหมอพรเทพกันค่ะนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับนี้แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอรู้ไหม
น้องมี่ รู้ไหม
<laughs>
ว่าเนี่ยผมเกือบตายมาแล้วนะ
คุณหมอเหรอคะ
เกือบตายเพราะว่าเส้นเลือดตีบ
โอ้
ไตรกลีเซอไรด์ขึ้น
ค่ะ
เหตุก็คือกินปาท่องโก๋ทุกเช้าตอนเล่นเทนนิสกับ กาแฟ
ทุกเช้าของคุณหมอนี่คือเป็นประจำ
เป็นประจำช่วงอายุ 40 ต้นๆกลับจากเมืองนอก
โอ
แล้วก็เล่นอยู่
้
4-5 ปีพอปีที่ 4เอ๊ะทำไมเราลงไปเก็บลูกเทนนิสทำไมลุกขึ้นมาหน้ามืด
อา
ก็ยังไม่เป็นไรวันหนึ่งไปเล่นที่พัทยา
ค่ะ
เพื่อนเอาเบียร์มาให้แก้วหนึ่งกินเข้าไปแล้วไปตีเทนนิสลุกไม่ขึ้นเลยตอนเก็บลูกเทนนิส
ค่ะ
ไปตรวจโอ้โหไตรกลีเซอไรด์375
คุณหมอคุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วก็คือจะงงคุณหมอออกกำลังกายเป็นประจำแต่ทำไมมีอาการแบบนี้
โอ้โห แต่ว่า เพราะว่าเรากินปาท่องโก๋ทอดไงมีทั้งไขมันมีทั้งแป้ง
อ๋อค่ะ
รีบไปเลิกกินปาท่องโก๋เลยนะแล้วก็พยายามรักษาโรคออกกำลังกายกินไม่ได้กินยานะไตรกลีเซอไรด์ค่อยๆลงมาเหลือ
อย่างแรกเลยใช่ไหมคะ อืม ลดเอา
100-200 บาทแล้ว 100-200 ก็ใกล้เคียงความจริงอะนะ
ค่ะ อืม
ก็คิดว่าเลิกต้องเลิกของกินของทอด แต่ในช่วงที่หลังน้ำท่วมอ่ะปี54 55ก็มาอยู่ที่ที่มันไม่สะดวก
ค่ะ
ทุกเช้าก็จะไปซื้อข้าวเหนียว หมูทอดเนี่ยหมูทอดเนี่ย
มันง่ายไงคะคุณหมอนีๆๆๆ
หมูทอดเนี่ยหมูทอด่ข้างทางร้อนๆเลยนะแล้วก็ห่อแล้วก็พันเป็น ท่อนๆแล้วขับรถไปก็กินไปถึงที่ทำงานหมดพอดี
ง่ายอร่อย
อร่อยโอ้โห ยิ่งถ้า หมู3 ชั้นชุบแป้งทอดนี่ข้าวเหนียวร้อนๆโอ้โหสุดยอดเลยกินอยู่ 2-3 ปีปรากฏว่า
ยังไงคะ
เคยตีปิงปองได้วันละชั่วโมง2 ชั่วโมงไปตี10 นาที เฮ้ยเหนื่อย
อ้าว
เฮ้ยแย่เว้ยรีบไปตรวจเลยปรากฏว่า
กลับมา
เส้นเลือด หัวใจตีบไป3 เส้นเลย
โอ
ห้มอบอกว่าต้องรีบใส่สเตนต์ด่วนนะนี่เกือบตายในห้องใส่สเตนต์เป็นอุทาหรณ์ที่ดีเยี่ยมเลยว่า
ค่ะ อืม
อยากจะกินของทอด อย่ากินบ่อย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็สักเดือนหนึ่งกินปาท่องโก๋สัก ครึ่งตัว
นานๆทีมาเจอกัน
กินกับโจ๊กเนี่ยนะ
<laughs>
พอได้นะคืออย่าไปกินของทอดบ่อยๆนะ
ค่ะ อืม ค่ะๆคุณหมอ
คือรู้ไหมครับว่าเวลาเขาทอดเนี่ย ทำไมเขาต้องใช้น้ำมันปาล์ม
ทำไมคุณหมอ
เพราะน้ำมันปาล์มนี่เป็นน้ำมันที่ทนความร้อนสูง
อืม
ทอดกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ไม่ค่อยดำไม่ค่อยไหม้
ค่ะ
ไอ้ที่ไหม้เนี่ยที่อยู่ในน้ำมันที่ทอดเนี่ย เราเรียกว่าอะคริลามาย
อื
ไอตัวนี้เนี่ยคือตัวกระตุ้นให้เกิดมะเร็ง
ม ค่ะ
ในลำไส้มะเร็งในร่างกายเพราะความไหม้ของมัน
อืม
เขาเลยชอบที่จะใช้น้ำมันปาล์มโดยเฉพาะขายปาท่องโก๋ขายกล้วยทอดเนี่ย
ทอดได้นานๆไง
ทอดแล้วมันไม่ไหม้
ค่ะ
มันไม่กลิ่นไม่เปลี่ยนสีไม่เปลี่ยน
อืม
ปกติถึงจะสีไม่เปลี่ยนนะ มันก็มีอะคริลามายเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ
อืม
เราควรจะต้องใช้น้ำมันให้ถูกต้องถ้าจะกินของทอดเองนะ
แบบไหนดีคะ
ไม่ควรกินน้ำมันปาล์มทอดน้ำมันปาล์มนะ
นี่ใช่ไหมคะคุณหมอ อันนี้ยกไว้
ยกไว้ไม่เอาแล้วไม่เอาเพราะว่า
ค่ะ
มัน ทอดกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็สีเหมือนเดิมแต่ที่แท้มีสาร
อืม
ก่อมะเร็งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราอยู่บ้านเองเราก็จะทอดด้วยน้ำมันรำข้าว
นี่
หรือน้ำมันมะพร้าว
มีประโยชน์ยังไงคะคุณหมอ
ก็คือสองอย่างนี้เนี่ย เวลาเกิดความร้อนขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่มันเป็นน้ำมัน พืชที่ไม่อิ่มอันนี้คืออิ่มตัวทอดกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็
อิ่มตัวใช่ไหมคะอืม
ไม่เปลี่ยน แต่ว่า ไอ้ที่อิ่มตัวนี่คือมันไม่เหม็นหืน
อืม
แต่พวกที่ไม่อิ่มตัวนี่มันจะเกิดการเหม็นหืนถ้ามีน้ำปนเข้ามา แล้วมันเป็นไขมันดี
อืม ค่ะ
กินเข้าไปแล้วคอเลสเตอรอลไม่ขึ้น แต่กินมากก็ขึ้นนะ
มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
มีประโยชน์มากกว่าเพราะนั้นอยากจะแนะนำให้กินน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
ก็คือเป็นทางเลือก
เป็นทางเลือกที่เราถ้าเราจะทอด
อืม
ไม่จำเป็นเราก็อย่าไปทอดแต่ถ้าจำเป็นอยากจะกิน ถ้าซื้อมาก็ต้องสะเด็ดน้ำมันเยอะๆเลยนะ
อืม
ให้หาตะแกรงมันหยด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 
ค่ะ
ไม่ใช่ขึ้นจาก ปาท่องโก๋ขึ้นมาปุ๊บ
<chuckles>
ซื้อกินเลยนะโอ้โหติดมันเต็มเลยผมก็จะใช้กระดาษไม่ใช่กระดาษทิชชูนะเป็นกระดาษ
อืม แบบซับมันเหรอคะ
ซับน้ำมันได้
อืมทีหนึ่ง
ก็วางไว้ในกระดาษเดี๋ยวสักพักกระดาษจะชุ่มไปด้วยน้ำมันแล้วค่อยกิน
อืม
ก็คือถ้าชอบกินนะ
ค่ะ
กินน้อยๆนานๆทีหนึ่ง สะเด็ดน้ำมัน
อืม
ซับน้ำมันออกไป
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้รับน้ำมันส่วนเกินน้อยลงเยอะ
อืม
เดี๋ยวนี้ผมเลยเลิกกิน กล้วยทอดแล้วนะ ก็อย่างมากสุดชิ้นเดียว
<chuckles> ค่ะ
ทีนี้ เรามาดูตรงนี้สิครับที่เรามีอยู่เนี่ย
โซนด้านนี้นะคะคุณหมอ
ตอนนี้นะคือ สารที่จะกินเข้าไปแล้ว มันจะช่วยในการต้านการสะสมไขมัน
อืม
ถ้าเรากินของทอดพวกนี้นะ
ค่ะ
ที่เราต้องกินเลยคือพวกเหล่านี้เลย เพราะโดยเฉพาะกระเจี๊ยบกับมะเขือเทศเนี่ยนะ
อืม กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยนะคะค่ะคุณหมอ
กระเจี๊ยบเขียวนี่นะ ในวันนี้มีฟอเลตอยู่
ชอบมากเลย
แล้วพอกินเข้าไปแล้วมันจะมีสารพวกกลูตาไทโอน
ค่ะ
กลูตาไทโอนเนี่ย มันจะมาช่วยการดูดซึมแล้วก็ อาการ ไขมันเกาะตับเกาะเส้นเลือดเกาะไตเกาะอะไรเงี้ยน้อยลงเยอะ
อืม
กินเข้าไปของนี้ถ้าจะเป็นอยากกินก็กินนี่ด้วย
ค่ะ
ผมว่าที่บ้านผมปลูกเนี่ยนะ ประจำเลย
ค่ะ
เนี่ยประจำเลยเนี่ยถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวนะ หั่นบางๆๆๆแล้วก็พอ ก๋วยเตี๋ยวจะเดือดนี่นะลงไปลวกมุบเหมือนลวกถั่วงอกกินเลยโอ้โหกรอบอร่อย
อืม ค่ะ อร่อย
แต่ว่าถ้าดีเราต้มจิ้มน้ำพริก
ใช่คุณหมออร่อยค่ะแล้วไม่ต้องต้มจนเปื่อยมากนะคะมันจะกรุบๆแล้วมียางที่มีประโยชน์
ชอบไหมเนี่ย มีอย่างนิดหนึ่งมันจะรักษาโรคกระเพาะด้วย
ค่ะ
แล้วก็มันก็ช่วยทำให้
สาวๆเห็นว่า
ความเป็นสาวฟอเรสก็จะทำให้ผิวพรรณผ่องใสแล้วก็
สาวพันปี
สาวพันปีถ้าเป็นผู้ชายกินแล้วระวังจะปึงปังนะ
<laughs> ปึงปัง ระวังนี่คือดีหรือไม่ดีคะ
<laughs> ก็บอกมี่ให้ระวังไงฮะ <laughs> ให้คุณสามีกิน
<laughs> อ๋อเคล็ดลับนี้ ต้องห่อกลับบ้าน
อันนี้ก็มีนอกจากนี้ก็มีพวกบรอกโคลีเนี่ยกลุ่มพวกนี้เนี่ยพวกนี้กลูตาไทโอนจะสูงมากเลย
ค่ะคุณหมอ ผักใบเขียวเนี่ยนะคุณหมอ
กลูตาพวกบรอกโคลีพวกบรอกโคลีพวกคะน้าพวกนี้เป็นกลุ่มเดียวกันกระหล่ำดอกคะน้าแล้วก็บรอกโคลีเป็นกลุ่มเดียวกันที่มีกลูตาไทโอนสูงมาก
คะน้า อืม ค่ะ อันนี้ทำอะไรก็อร่อย
อร่อยแล้วก็มีคุณค่าในการช่วยดูแลเรื่องไม่ให้ ไขมันมันเกาะที่หัวใจและที่ตับนะ
อืม ค่ะคุณหมอ
แล้วก็นี่มีเยอะเลยนะเนี่ย
ผลไม้อันนี้อะไรคะสีสดใสแก้วมังกร
อันนี้ แก้วมังกร ก็หลักการคือถ้าเรากินผลไม้ก็เอาผลไม้ที่ไม่หวาน
ค่ะ
เช่นฝรั่ง
อัน อืม
แก้วมังกรนะ
ค่ะ
แล้วก็มีแอปเปิลที่ไม่หวานนะนี่ก็ลูกอะไรรู้ไหมเนี่ย
อะไรคะคุณหมอลูกแพรหรือว่าอะไรลูกแพร
แพร ลูกแพรนะ
หุ่นที่สาวๆอยากมี
แล้วก็อันนี้ก็เป็น
<chuckles> กีวีเหรอคะกีวีค่ะ
กีวีกล้วยก็กินน้ำหามนะอย่ากินสุกองุ่นก็อย่าสุกนัก
ค่ะ องุ่น ค่ะ
ผักกาดขาวพวกเหล่านี้เนี่ย
อืม
ถ้าเราต้องกินของทอดนะ กินอันนี้ไปสัก 2-3 เท่าของมันเลย
อืม
มันจะได้ดูดซับ มันเป็นเยื่อเป็นไฟเบอร์ที่ไม่หวานมันก็จะดูดซับไขมัน
ค่ะ มี่คิดเมนูออกแล้วค่ะคุณหมอมี่จะทานผักสลัดใส่ผลไม้แล้วก็จะราดน้ำสลัด
โอ
กินสู้กินสู้โรค
้
<laughs>
<laughs> ถ้าจะเป็นจะกินก็กินได้แต่ว่าอย่ากินอย่างที่ผมกินประจำเป็นปีๆอย่างไงไม่ได้แน่
ค่ะ อืม นานๆทีได้ ค่ะ
ก็อันตรายมากนะฮะ
ค่ะคุณหมอ วันนี้ก็ถือว่าได้ทั้งไอเดียแล้วก็การดูแลตัวเองสุดท้ายนี้ฝากคุณหมอค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการทานอาหารในประเภททอดแล้วก็การดูแลตัวเองค่ะ
ครับ ครับ ก็หนึ่ง
อืม
กินได้แต่กินน้อยๆสอง
ค่ะ
อย่ากินน้ำมันทอดซ้ำเพราะจะเป็นมะเร็งได้ สามก็คือ ซับน้ำมันออกก่อนแล้วแต่เด็ดน้ำ
อืม ค่ะ
สี่กินผักผลไม้ที่ไม่หวานที่มีกลูตาไทโอนที่จะช่วย ทำอาหารร่างกายเราไม่เกิดการอักเสบจากการกินไขมันเกิน
อืม
ตรงนี้ก็จะทำให้เรามีความสุขกับการกินน้ำมันแป้งหรือว่าเครื่องทอดหมูทอดที่มีอะคริลามายที่จะก่อให้เกิดมะเร็งได้น้อยลงอย่างแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะทานให้พอดีควบคู่กับการออกกำลังกายและที่สำคัญอย่าลืมนะคะเคล็ดลับแบบนี้บอกต่อกดไลค์กดแชร์ให้คุณหมอเลยวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ยาฟาแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย เรียงคุณค่าวิตามิน อร่อยได้นมได้เนื้อ
BSC Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย BSC Corn Soy BSC Sesame Soy BSC Coconut Soy BSC โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน 4รส4อร่อย ลองเลย ถามหา BSC Soy ได้ทุกที่
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไง มีไฟเบอร์สูง 7,000 มิลลิกรัม แถมมีโปรตีน 6,000 มิลลิกรัม แล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้ค่ะเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรควิตกกังวลค่ะคุณหมอที่จะมาพูดคุยกับเราวันนี้นะคะแพทย์หญิงจิตรวีเกลียวสัมพันธ์ค่ะจิตแพทย์และท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข57บุญเรืองล้ำเลิศเขตประเวศคุณหมออยู่กับพี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะโรควิตกกังวลกับคำว่าห่วงใยเกินไปนี่มันเหมือนกันไหมคะหรือว่าไม่ใช่
โรควิตกกังวลเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นชื่อโรค มันเป็นโรคละค่ะแปลว่าความเครียดหรือความกังวลที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันส่งผล
ค่ะ อืม อ๋อ
ต่อการดำเนินชีวิตประจำวันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเราค่ะมันถึงจะแบบ
ค่ะ
ให้กลายเป็นโรคหรือว่าความเครียดความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นมันรุนแรง
อืม ค่ะคุณหมอคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยโรคนี้คือมันเป็นยังไงคะ
นะคะ ก็คือโรคนี้ก็คือเป็นโรคที่มีอาการก็คือในเรื่องของมีความเครียดหรือมีความวิตกกังวลหรือว่าที่เราชอบ เครียดคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าในโรควิตกกังวลทั่วๆไปเนี่ย
อืม
ความวิตกกังวลเนี่ยหรือเรื่องที่วิตกกังวลเนี่ยมันจะเป็นหลายเรื่องเลย มันจะไม่ได้โฟกัสอยู่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะบางคนก็จะโฟกัสหลายเรื่องเลยเรื่องงาน
ค่ะ อืม
เรื่องรายได้เรื่องรถติดคือมันเหมือนกับหลายเรื่องในชีวิตประจำวันก็สามารถทำให้เราคิดหรือวิตกกังวลไปได้หมดนะคะนอกจากนี้เนี่ยในคนที่เป็นโรควิตกกังวลทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่า
อืม
เขาก็รู้ค่ะว่าเรื่องที่เขา กังวลเนี่ยมันไม่อาจจะบางทีมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะต้องคิดมากหรือคิดนานขนาดนี้แต่เขาไม่สามารถที่จะหยุด
อืม ค่ะ
ความเครียดหรือความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปได้ถึงแม้ว่าเขาจะมีวิธีการแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆแล้วก็ตามแต่ความรู้สึกมันก็ยังเป็นอยู่จนบางครั้งเนี่ยส่งผลต่ออาการทางกายเช่นบางคนอาจจะมีเรื่องของปวดศีรษะตามมา
อืม ค่ะ อืมเครียด
มีเรื่องของนอนไม่หลับนะคะเพราะคิดวนเวียนอยู่แต่เรื่องที่ จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่มีแนวทางการแก้ปัญหาแล้วแต่ทำไมเราก็ยังคิดไม่ตกสักทีพอนอนลงไปหัวถึงหมอนก็ทำไม
อืม
ตายังหลับไม่ลงอะไรคิดนู่นคิดนี่นะคะหรือว่ามีเรื่องของอาจจะมี เบื่ออาหารนะคะหรือว่ามีอาการทางกายอื่นๆเช่นปวดท้องที่เจอบ่อยนะคะเหมือนกับ อาหารไม่ย่อยปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
พอความเครียดหรือความวิตกกังวลนั้นมันส่งผล มันก็แปลว่า
อืม
มันเป็นความผิดปกติหรือว่ามันเป็นโรคที่ควรจะต้องได้รับการรักษาค่ะ
ค่ะ อืมพอความเครียดกับความวิตกกังวลแบบอาการที่คุณหมอเล่ามาแล้วปัจจัยอะไรที่ไปเสริมให้เขาเป็นแบบนี้คุณหมอคือทุกคนก็มองว่าทุกโรคมันก็เอ๊ะทุกเรื่องมันก็อย่างงั้นอย่างงี้แต่ทำไมเขาถึงมากกว่าคนอื่นปกติ มากกว่าคนปกติคะคุณหมอความกังวล
ค่ะ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของ อย่างที่บอกไปนะคะถ้าเกิดสมมติเป็นอาการทางกายเนี่ยเราพบว่าในคนที่เป็นโรควิตกกังวลเนี่ยบางทีระบบประสาทอัตโนมัตินะคะซึ่ง
อืมค่ะ
ถ้าในภาวะปกติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำงานของมันปกตินะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีความเครียดหรือความวิตกกังวลเข้ามา
อืม
ระบบประสาทอัตโนมัติของเราเนี่ยอาจจะเหมือนกับทำงานไวเกินไปหน่อยนะคะก็เลยอาจจะทำให้เกิดอาการต่างๆขึ้นมาร่วมด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือในคนที่
ค่ะ อืม
บางทีการแปลผลหมายถึงว่าลักษณะการแปลผล เหตุการณ์หรือความเครียดต่างๆที่เข้ามาความเครียดต่างๆบางทีเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นความเครียดที่ยังคลุมเครืออยู่ก็คืออาจจะความรุนแรงไม่ได้มากแต่ในคนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคนี้ก็มักจะเหมือนกับแปลความมักจะโอเวอร์
อืม
ไปแล้วเหมือนกับพยายามจะมอง
ค่ะ
ความเครียดมันมากไปกว่าความเป็นจริงไปเยอะแล้วนะคะ
อืม
บางที คนที่มีบุคลิกแบบนี้หรือวิธีการมองปัญหาแบบนี้ค่ะก็เป็นความเสี่ยงที่ว่าอาจจะทำให้เกิดอาการหรือเกิดโรคนี้ตามมาได้
ค่ะ
ค่ะ
การรักษาก็คือต้องคุยกับคุณหมอใช่ไหมคะเข้าไปหาคุณหมอหรือว่ายังไงคะวิธีการ
ใช่ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นอย่างที่เรียนไปค่ะว่าถ้ามันส่งผลต่อการดำเนินชีวิตละ
อืม
นะคะเริ่มมีปัญหา กับการกินการนอนการทำงานและไม่สามารถที่จะโฟกัสกับงานได้แล้วเพราะในหัวเนี่ยมันมัวแต่คิดแต่เรื่องที่เป็นความเครียดเป็นอะไรที่เข้ามานะคะจนทำให้เรารู้สึกว่าเรา
ค่ะ
ลำบากในการใช้ชีวิตอันนี้ค่ะต้องได้รับการรักษาแล้วแปลว่ามันเป็นความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นที่มันไม่ปกติแล้วนะคะโดยการรักษาใน
ค่ะ
กลุ่มโรคของวิตกกังวลเนี่ยค่ะเราก็จะมียานะคะที่ช่วยไปปรับสารสื่อประสาทต่างๆในสมองนะคะไปลดอาการทางกายบางอย่างลงนะคะเพื่อให้
อืม ค่ะ
อาการมันไม่ได้รุนแรงมากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องฝึกปรับวิธีคิด ฝึกมองปัญหาต่างๆให้มีแนวทางในการมองหลากหลายมากขึ้นแล้วก็
อืม ค่ะ
แนวทางในการแก้ปัญหาให้ดูเป็นประโยชน์กับตัวเรามากขึ้นนะคะก็จะทำให้อาการของโรคมันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็การจัดการปัญหาต่างๆก็จะสามารถแก้ไขได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงเรื่องยานะคะทุกวันนี้คือยาในโลกออนไลน์มีค่อนข้างเยอะมากบางคนก็บอกไม่ต้องหรอกฉันไม่ต้องไปถึงมือคุณหมอหรอกสั่งยามาทานเองหรือว่าเสาะหาในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณหมอได้แนะนำคนไข้กลุ่มนี้หรือว่าใครที่เขาเริ่มมีอาการแบบนี้ที่เขาอยากจะรักษาด้วยตัวเองอยากให้คุณหมอแนะนำในเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วการรักษาเนี่ย คนที่เป็น หมอนะคะเขาก็จะ รู้ว่ายาคือยาเนี่ยในการรักษาจริงๆมันมี หลายชนิดนะคะมีหลายกลุ่มนะคะ
อืมค่ะ
อาจจะไม่ใช่แค่กลุ่มไหนเท่านั้นนะคะเราอาจจะต้องรู้ด้วยว่าโรคนี้เนี่ยปริมาณยา
อ๋อ
ที่ควรจะให้ควรจะต้องเริ่มที่ขนาดเท่าไหร่
ค่ะ คนไข้แบบไหน
และสามารถปรับขนาดยาไปจนสูงสุดที่เท่าไหร่
อืมค่ะ ค่ะ
แบบไหนที่เรียกว่าได้ผลแบบไหนที่เรียกว่าไม่ได้ผลจะต้องเปลี่ยนกลุ่มยาไปใช้อีกแบบนึง
อืม ค่ะ
การใช้ยาในแต่ละกลุ่ม มาผสมผสานกันเพื่อลดอาการอื่นๆ
อืม
ต้องใช้ยังไงวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในบางทีเนี่ย
ค่ะ
ตัวคนไข้เองอาจจะ ไม่สามารถหรือไม่เข้าใจที่จะทำอะไรทำนองนี้ได้นะคะก็เลยอาจจะทำให้บางที
อืม
รักษาไปแล้วอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ผลเหมือนตัวคนไข้อาจจะไม่ได้ผลเพราะบางที
อืม
ขนาดยาอาจจะไม่ถึงระดับการรักษาหรือว่า
ค่ะ
ยากลุ่มนี้ใช้กับอาการแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็เลยคิดว่าทางที่ดีถ้าสมมติว่ามีอาการหรือรู้สึกว่ามันเริ่มทรมานกับตัวโรคที่เป็นหรืออาการที่เป็นก็แนะนำว่าอาจจะต้องเข้าถึงการรักษา
ค่ะ
โดยแพทย์ที่เขา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้จะดีกว่า
อืมค่ะสุดท้ายนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดแล้วก็เศรษฐกิจภาวะทั่วโลกแบบนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะในภาวะแบบนี้หลายคนเครียดเลยมีความเครียดมากๆเลยอยากให้ฝากถึงการดูแลเรื่องของสภาพจิตใจในช่วงนี้ค่ะ
นะคะ ในช่วงนี้ก็คืออย่างที่บอกค่ะว่า มันเป็นโรคสถานการณ์โรคระบาดนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นแค่เฉพาะเราไม่ได้เป็นแค่เฉพาะครอบครัวเรามันก็เหมือนกับเป็นไปหมดทั้งในประเทศแล้วก็ทั้งในโลกเขาก็ประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย
อืม
เราอาจจะอาการบางอย่างหรือการวิตกกังวลหรือความเครียดบางอย่างเนี่ยโอเคเราอาจจะต้องมาหาแนวทางในการแก้ไขดูว่าเรามีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะบางทีอาจจะลองให้เขา
อืม ค่ะ
list ปัญหาหรือ list ความเครียดความวิตกกังวลเป็นข้อๆค่ะแล้วก็พอเราได้จำนวนข้อของปัญหาหรือจำนวนข้อของความวิตกกังวลของเราแล้วเนี่ยเราลองมาดูทีละข้อสิว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาในแต่ละข้อนั้นยังไง
อืม ค่ะ อืม
เมื่อเราพอมีวิธีในการแก้ปัญหาแล้วนะคะเราก็ลองดำเนินการในการแก้ปัญหาค่ะถ้าเกิดมัน
ค่ะ
วิธีการแก้ปัญหามันผ่านไปได้มันก็จะเป็นกำลังใจในการที่จะเราทำให้เราแก้ปัญหาข้ออื่นๆได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
การที่เรา list ปัญหามาเป็นข้อๆแบบนี้เนี่ยค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาไปได้ทีละอย่างแล้วก็ทำให้เราจัดการกับระบบความเครียดความวิตกกังวลของเราได้ดีมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ ก็จะสามารถแก้โจทย์แล้วก็ตอบโจทย์แก้ปัญหาได้ตรงจุดนั่นเองนะคะคุณหมอขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด กินแบบ original อร่อยชิวๆอยากแซ่บจิ้มไปเลย อยากฟิน ราดช่ำๆวันมันๆราดหรือผัดก็จัดไป อยากชุ่มๆ จุ่มไปเลย หรืออยากหรูก็เอาไปย่าง หอม อร่อยกับเตได้ทุกสไตล์ ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด